เป็นไง เธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ ชะ ชะกรู ไปไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไง มีความเมื่อยหลังอยู่นะ ยังไงยังไง เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านน่ะกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจเต้นไปเรื่อยลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันโอ้โหฉีกขาก็มา แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ยรอบสุดท้ายแล้วไปเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านหลักกำลังลักเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ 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 ชะ ชะ เฮ้เฮ้ เป็นไงล่ะ จบอย่างสวย